สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเซลล์นัทนะครับกับสุธร มอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับกับเจ้า Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นรุ่น จี ที Premium นะครับราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ที่อยากจะมารีวิวนะครับเพราะว่าคันนี้เราแต่งเป็นสไตล์ Elite นะครับผมแต่ว่าปกติแล้ว Elite จะมีแค่สีขาวแล้วก็สีดำนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับผมเราก็เลยทำสไตล์ Elite ซึ่ง ที่เราทราบๆกันก็คือ Elite ก็จะเป็นหลังคาดำใช่ไหมฮะตัวนี้เราก็ทำหลังคาดำนะครับเสริมด้วยคิ้วด้านบนนะครับตรงขอบเสา A นะครับก็เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแหลกหลังคาก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับก็สไตล์คล้ายๆกับ Elite นะครับเราก็เพิ่มในส่วนของพวกกระจังหน้าดำนะครับผมแต่ว่าก็เสริมขึ้นไปอีกนะครับในช่วงในส่วนของตัวคิ้วตัว C นะครับหรือตรง Dynamic Shield ด้านหน้านะครับก็ทำสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็หลายจุดเลยครับที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแต่ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในคลิปดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเจ้ารถคันนี้แต่งเสริมหล่ออะไรไปบ้างนะครับผมไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของช่วงด้านหน้าของเจ้า Pajero Sport คันนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับผมมีตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับก็เริ่มจากฝากระโปรงเลยครับ Pajero Sport นะครับตัวนี้ที่ฝากระโปรงก็จะมีโลโก้นะครับอันนี้เป็นโลโก้แท้นะฮะก็สวยงามนะครับก็เป็นสีดำนะครับเพื่อที่จะตัดกับตัวฝากระโปรงที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมหรือว่าถ้าชอบเป็นสีเงินก็ได้ฮะแต่ว่ามันก็จะดูกลืนๆกันก็จะดูไม่ค่อยตัดดูไม่ค่อยเด่นขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ที่ทำสีเพิ่มเข้าไปก็ยังมีในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวกระจังหน้าตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วในส่วนของตัวคิ้วตัว C ตรงนี้นะครับปกติถ้าเป็น Elite Edition ก็จะไม่มีสีดำนะครับก็จะเป็น สีโครเมียมนะครับผมตัวนี้เราก็ทำสีเข้าไปให้เขาดุดันนะครับเข้ากับตัว ชุดแต่ง Rider M วี ทู นะครับผมอันนี้เป็น วี ทู นะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปก็บอกกันนะฮะว่าอยากได้ตัวนี้เป็นรุ่น วี ทู นะครับเป็นของ Sport Rider M นะครับผมก็เพิ่มเติมกันในส่วนของชุด Rider M ด้านล่างนะครับกับสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมก็ในชุดเขาก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ยังมีกาบข้างที่ด้านข้างตัวรถด้วยนะครับผมก็สังเกตว่าด้านบนหลังคานะครับเราก็จะทำสีดำนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ rack หลังคานะครับก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างครับว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้เจ้า Pajero Sport คันนี้นะครับไปครับ ก็ต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มจากที่หลังคานะครับผมหลังคาตัวนี้เราทำสีในส่วนของตัว rack หลังคาเพิ่มเติมเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสา A ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็น Elite เขาก็จะไม่ได้ทำสีตรงเสาให้นะครับผมแล้วก็ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของที่ทำสีนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับสีดำตรงนี้นะครับปกติเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมอันนี้เราก็จะปรับเป็นเป็นสีดำนะครับก็จะดูเข้ากับตัวรถแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินก็จะตัดแล้วก็ดูหล่อนะฮะแล้วก็มีในส่วนของกันสาดด้านข้างนะครับอ่าก็เป็นกันสาดปาเจโร่นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ เบ้ารองมือนะครับตัวนี้ก็เป็นเบ้ารองมือแบบกันรอยเข้าไปในเบ้าตรงด้านในเลยนะครับผมสำหรับบางท่านชอบแบบที่เป็นข้อปิดตรงนี้นะครับก็ข้อเสียก็คือว่าเวลาเราล้างรถนะครับมันจะเป็นคราบอยู่ตรงที่เป็นขอบของเขานะครับก็ ส่วนส่วนตัวแล้วเซลล์จะแนะนำเป็นแบบว่าเบ้าแบบนี้มากกว่านะครับก็จะดูแลรักษาง่ายแล้วก็ไม่ทำให้สีมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของมือจับนะครับปกติก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมอันนี้เราก็ทำเป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ดูสวยงามเข้ากับตัวรถที่เราทำเป็น two-tone นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอชุดสเกิร์ตนะครับของ Rider เอ็ม วี ทู เนี่ยนะครับก็มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็มีกลับข้างตรงนี้ให้ด้วยนะครับกลับข้างก็เข้ารูปนะครับ เรียบเนียนนะครับมีตัวยางซิลิโคนตรงนี้นะครับเข้ารูปสวยงามนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการดีดตัวนะครับเพราะว่าโมนอันนี้เราทำให้เข้ารูปกับตัวประตูด้านข้าง ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของนี่ฮะคิ้วล้อนะครับสีดำนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อทั้งสี่ด้านเลยนะครับผมก็ล้อหน้าล้อหลังนะครับอ่าก็จะสวยงามเข้ากับตัว หลังคาดำที่เราชุดเซ็ตของเขาเข้ามาร่วมกันนะครับก็ดูดีไปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่าด้านข้างก็มีประมาณนี้นะครับส่วนล้อก็จะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้ก็รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับก็ standard จากโรงงานเป็น two-tone นะครับอันนี้ล้อไม่ได้ทำสีนะครับก็ standard แบบเดิมๆมาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับก็อยู่ในช่วงด้านท้ายของเจ้า Pajero Sport แล้วนะครับก็เริ่มจากหลังคาเช่นเคยครับที่หลังคานะครับก็จะมีเสาอากาศที่เป็น shark fin นะครับตัวนั้นเราก็ทำเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับสปอยเลอร์หลังตรงนี้ก็ทำสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องว่างตรงสปอยเลอร์ปกติแล้วถ้าเป็น Elite เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าถ้าเป็นออย่างเช่น Elite ที่เป็นคันสีขาวอะครับ ก็จะเห็นว่าตรง ใกล้ๆกับตัวสปอยเลอร์จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งมันจะดูแล้วขัดตาไปสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ทำสีดำ ให้มันเข้ากันหมดทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับที่หลังคานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคิ้วไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้เราติดตั้งคิ้วไฟนะครับเราตัดในส่วนของไฟหรี่ออกนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเปิดให้เราให้มันติดเป็นไฟหรี่เนี่ยนะครับ มันจะสว่างมากนะครับผมแล้วก็อาจจะรบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเราจึงทำให้ไฟตรงนี้ติดเฉพาะตอนเบรกแล้วก็ตอนใส่เกียร์ ถอยหลังนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับก็สวยงามเลยทีเดียวครับตอนนี้เรียกว่าฮิตกันในหมู่ชาว Pajero Sport เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกรอบป้าย Ralliart ครับอันนี้ก็เป็นกรอบป้ายแท้จากโรงงานนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีในส่วนของ ตัวรุ่นที่เป็น Ralliart มาด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีครับว่ารุ่น Ralliart เขาหล่อแค่ไหนหรือว่าตัดอะไรออกไปบ้างนะครับผมก็เอาไว้คลิปหน้านะครับอ่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของ scuff plate หรือว่าตัวกันรอยด้านหลังนะครับก็อยู่ตรงชายกันชนด้านหลังตรงนี้นะครับก็กันรอยได้นะครับเวลาเราขนของนะครับก็ยกของใส่อะไรเงี้ยแล้วทำให้ตรง สีตรงนี้เราก็ save ไปได้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการจะเป็นลงเป็นรอยอะไรขึ้นมานะครับผมแล้วก็สุดท้ายด้านใต้สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ต Sport Rider M นะครับเป็น วี ทู นะครับตัวนี้ก็สวยงามแล้วก็เป็นชุดที่ขายดีที่สุดนะครับหรือว่าเป็นชุดที่ลูกค้าเลือกแต่งมากที่สุดเลยนะครับสำหรับเจ้า Rider M นะครับเป็น วี ทู นะครับผมก็เวลาสั่งก็บอกเป็นรุ่น วี ทู นะครับอันนี้ก็จะเข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ Pajero ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็จะมีในส่วนของถาดท้ายเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็ดูชัดๆกันอีกทีนะครับกับตัวกันรอยด้านหลังนะครับผมก็สวยงามเข้ารูปครับเป็น Pajero Sport ตรงนี้นะครับก็ เวลาเราขนของอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าตัว ด้านหลังจะเป็นรอยนะครับเพราะว่าเราใส่กันรอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับว่ามีอะไรนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถกับ Pajero จี ที Premium คันนี้นะครับผมก็ standard จากโรงงานนะครับก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับผม หน้าจอที่เป็น Digital High Contrast นะครับผม Paddle Shift อะไรพวกนี้ก็มีมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าก็เพิ่มเติมในส่วนของเจ้า Wireless Charge นะครับก็จะอยู่ตรงใต้ช่องแอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Auto Hold นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับผมและที่สำคัญนะครับกระจกตรงกลางเนี่ยครับกระจกมองหลังก็สามารถตัดแสงได้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของจอกลางนะครับตัวจอกลางเราก็จะมีแถมกล่อง Android ให้นะครับตัวกล่อง Android ก็จะคล้ายๆกับเป็นแท็บเล็ตนะครับแต่ว่าใช้การสั่งงานโดยรีโมทนะครับผม แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ scuff plate นะครับเป็น scuff plate กันรอยเวลาเราขึ้นรถนะครับก็จะอยู่ตรงบันไดนะครับผมภายในก็ประมาณนี้ครับที่เพิ่มเติมเข้าไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เชื่อว่าหลายคนคงถูกใจนะครับกับเจ้า Pajero Gt Premium สีบรอนซ์เงินแต่งแบบ Elite Style นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากแต่งแบบนี้นะครับก็โทรมาหาได้เลยครับกับ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับผมหรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง สาม ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่าจะไปเยี่ยมชมเพจกันก็ได้นะครับกับสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าอยากจะรู้เร็วๆนะครับว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างโทรเลยดีกว่าครับเร็วที่สุดครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.